สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนกับกัมพูรชนีมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกวันอังคารนะฮะ
ค่ะแม่
อืมวันนี้โอ้โห
วันนี้ อิ่มเอมเปรมปรีค่ะ
ของกินเต็มโต๊ะเลยนะครับแม่
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อะไรบ้างนี่คุณรัชนี เค้กนะฮะเป็นคัพเค้ก
อยู่ในถ้วยเหรอคะ
เป็นเค้ก
เค้กดาวเรือง
ดาวเรืองนะฮะท่านผู้ชมครับ
อันนี้เป็นของว่างครม.นะคะ
อ่า
ที่เสิร์ฟวันนี้แล้วจะเห็นนะคะว่านี่คือดอกดาวเรืองจริงๆนะคะเป็นกลีบดอกค่ะ
ครับ แล้วก็มีเม็ดทานตะวันมีอะไรนะฮะธัญพืชใส่เข้ามานะครับแล้วก็นี่ฮะแดงๆขวดสีแดงนี้น้ำแพรเซี่ยงไฮ้นะครับฟังอย่างนี้หลายคนอาจจะน้ำอะไรแต่ถ้าบอกว่าเป็นน้ำคุณนายตื่นสาย
ค่ะ น้ำแพรเซี่ยงไฮ้ ฮะ
คนก็จะงงกินได้ด้วยเหรอเพราะฉะนั้นคุณรัชนีจะพิสูจน์ให้ดูนะฮะอ่าคุณรัชนีพิสูจน์
ใช่ อุ้ยตาย เอ่อเดี๋ยวนะคะ
พิสูจน์เลย
กินได้ใช่ไหมคะกินได้ใช่ไหมคะ
อ่า แหมคุณรัชนีก่อนที่จะมาถึงคุณเนี่ยคุณรู้ไหม
ฮะ
วันนี้ครม.ทานนะ เนี่ย
จริงเหรอคะ
น้ำคุณนายตื่นสายเนี่ยท่านท่านนายกท่านรัฐมนตรีทุกท่านทาน
อ้าว โห อืม
คัพเค้กนี่ด้วยทานหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทานได้หรือเปล่า
อุ๊ย อร่อยค่ะ
เพราะว่าครม.ทุกท่านยังเดินทางกลับไปที่ ไปที่กระทรวงได้อย่างสบายใจ
แต่เราแต่แวะห้องน้ำหรือเปล่าไม่นะไม่นะ
อืมไม่มี
อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะอืม
นี่ทำมาโดยโรงพยาบาลเจ้าเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ค่ะแล้วแล้วกลีบดาวเรืองนี่ทานได้นะคะหลายท่านยังไม่ทราบนะคะ ทานได้จริงๆอร่อยด้วยจืดๆคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเค้กเนี่ยมันมีไขมันมีความอ้วนใช่ไหมที่คนกลัวและสมุนไพรไทยพวกนี้เนี่ยจะทำให้ไปลดคอเลสเตอรอลไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองเมล็ดทานตะวันเมล็ดแตงโมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทานได้หมด อืม ครับ อืม อ่า ครับ คือเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาลที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อของการนำเอาสมุนไพรไทยเนี่ย
ค่ะ
มาใช้ในการรักษาดูแลผู้ป่วย
อืม
แล้วก็แม้แต่อาหารสุขภาพของผู้ป่วยเขาก็ทำเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าวันนี้
แล้ววันนี้ท่านผู้ชมฮะเรามานั่งอยู่ในที่แห่งนี้เนี่ยโอโถงมาก
ค่ะ
และสวยงามมากนะครับ ผมเคยมานั่งทำข่าวตอนตอนที่มีโฆษกเขาแถลงข่าวก็ห้องเนี้ย
ตรงไหนตรงนี้เหรอคะ
ห้องแถลงข่าวตึกนารีสโมสรนี่ท่านโฆษกทีมงานโฆษกเขาจะแถลงข่าว
ไหนเนี่ยคะ อ๋อเป็นภาพแบบนี้นะ
นี่ตรงนี้ใช่ครับเนี่ยฮะ จะแถลงข่าวนี้เรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรก็แล้วแต่ผู้สื่อข่าวก็จะนั่ง
อ๋อ
ฟังแถลงข่าว
อื
นะฮะเห็นไหมท่านเสไก่อูท่านโฆษกนะครับนี่ฮะ
ม เครียดเลยนะคะ
เป็นสถานที่แถลงข่าว
<laughs> วันนี้ วันนี้มีเรื่องเศรษฐกิจเออ
โอ้เรื่องเยอะไงเรื่องเยอะนะครับ
ค่ะ
นี่สมัยก่อนผมก็เคยมานั่งอยู่แถวๆนี้คุณรัชนี
นะ ค่ะ
นะฮะ
นะ
ทำไม่ทันก็ลอกเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะครับติดมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กไง
ว้า ค่ะ แหม
ครับอ้าววันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อ่ะไปดูภาพนะฮะ ท่านนายกมาแล้วนะครับแม
เอ๊ะวันนี้วันอังคารทำไมมีชุดไทย
่นี่ฮะ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับก็แต่งชุดด้วยผ้าสิ้นไทยผ้าไทยนะฮะ
ผ้าสิ้น ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีน้อง ดาราลูกครึ่งไทยอเมริกันครับแหมเป็นดาราเด็กนะฮะ
น้องเจนน่ากับน้องจัสตินนะคะ
มาร่วมด้วยท่านนายกก็ถ่ายภาพนะครับ
ค่ะคือท่านนายกบอกว่าจริงๆแล้วเราใส่ผ้าไทยกันทุกวันศุกร์อยู่แล้วก็อยากจะเป็นไปได้ไหมถ้าเพิ่มวันอังคารอีกวันหนึ่ง
อ่า ครับ
นะคะเอาแบบไม่เดือดร้อนด้วยนะใครมีก็เอามาใส่วันอังคารนะคะเริ่มที่สำนักนายก
อืม ครับ และนี่ครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะฮะนำคณะผู้จัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่สิบสามนะครับเขาจะจัดงานที่ Impact เมืองทองธานีวันนี้วันแรกนะคุณรัชนีนะ
ค่ะ
ไปจนถึงวันที่สี่กันยายนนะครับ
ก็จะมี
สมุนไพรทั้งหลายแหล่ท่านนายกนี่สนใจมากท่านบอกว่า
ท่านใช้ด้วย
ทำมาเป็น
อ่า
ท่านใช้เป็นประจำเนี่ยอย่างสมุนไพรฟ้าทลายโจรท่านใช้รักษาหวัดนะ
ครับ อ่าท่านบอกเลยนะฮะ
แล้วก็จะมี
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คนไทยเนี่ย
ต้นไม้ไปแจกด้วย
หันมาสนใจสมุนไพร
แต่น่าแปลกว่าต้นนี้มีเฉพาะในประเทศไทย
ต้นอะไรจ๊ะ
ต้นดูทุ่งประดู่ทุ่งค่ะ
ต้นนะประดูทุ่งเหรอประดูทุ่ง
ค่ะมีเฉพาะในประเทศไทยค่ะ
มันเป็นต้นไม้ใหญ่หรือเล็ก ซึ่งสมานะ
ค่ะเป็นเครื่องสำอาง ยุโรปยอมรับการใช้
ไอ้เข้ม เข้ม เธอใช้สิ หน้าขาว แน่ มันจะมีฤทธิ์ที่เย็น
คือที่ท่านนายกพูดถึงเนี่ย
คือหนู
แก้
นะครับ
ขออนุญาต
ผิวหนังอักเสบ
ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ซึ่งก็คงจะเป็นกันเองมากนะครับสนิทสนมนะฮะท่านนายกก็บอกว่าเอาไปใช้สิ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
เป็นประดู่ทุ่งนะคะซึ่ง
ช่วยให้หน้าขาว
ช่วยให้หน้าขาวจริงหรือเปล่า
ครับช่วยให้หน้าขาว
เออเออดิฉันสนใจนะเนี่ย
ท่านนายกบอกนะฮะ นี่แหละครับนี่แหละฮะเค้กก้อนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นท่านนายก
ค่ะ
ตักขึ้นมา
ที่แหว่งไปนี่คือท่านนายกตัดไปนะคะ
ครับแต่ท่านไม่ได้ทานคนเดียวทั้งหมดนะฮะท่านชิมไปคำหนึ่ง
แบ่งน้องๆด้วย อืม
เสร็จแล้วก็แบ่งน้องๆนะฮะดารา
อ่า
เด็กสองท่านนะครับแล้วก็เสิร์ฟน้ำนะฮะน้ำคุณนายตื่นสายด้วย
แผลเซี่ยงไฮ้ ค่ะ
ครับโอ้ยเดี๋ยวกลับไปบ้านลองทำลองทำดูมั่งไหม
เหรอ
คุณนายตื่นสายบ้านผมก็ปลูกไว้อยู่นะ
เออได้นะ
เออ นะครับ
แล้วก็ท่านก็ทำไมคะท่านดมยา อ๋อนี่เป็นยาดม
อ๋อนี่ไง ยาดม เจ้าพระยาอภัยภูเบศรเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
นะฮะ ก็บอกแล้วว่าเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเขานำสมุนไพรมาใช้ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยเยอะมากนะครับนี่ท่านนายกก็บอกนะฮะตอนที่บอกผู้สื่อข่าวบอกว่าเอาไปใช้หน้าขาวเนี่ยนะ
อื ม อืม
ท่านนายกก็บอกว่าคนเราเนี่ยจะหน้าดำหน้าขาวไม่สำคัญหรอก
อ่า ทำไมอ่ะ
หน้าดำก็ได้แต่ขอให้ใจสะอาดใจขาว
โอ้โหนี่โดนเลยค่ะโดนเลยค่ะ
นะ ลึกลึกท่านนายกจะพูดถึงคุณก็ไม่รู้นะ ฮะ
<laughs> จะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
แต่นี่หืมสุดยอด
เออ
ขอบคุณมากนะคะที่เอามามอบให้
ครับ อ้าวที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ฮะท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับเรื่องแรกวันนี้ครม.นะครับเห็นชอบมาตรการโครงการสนับสนุนสินเชื่อพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่นะครับเกษตรแปลงใหญ่หลายท่านคงจะเคยได้ยินบ้างแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรก็นำเสนอมานะครับ เกษตรแปลงใหญ่เนี่ยนะครับมีเป้าหมายเพื่อที่จะให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มกันคุณรัชนี
ค่ะ
รวมกลุ่มเพื่ออะไรการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันช่วยทั้งในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเขาศึกษากันมาหมดแล้วบอกว่าลดต้นทุนการผลิตอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
เนี่ยนะฮะลดต้นทุนการผลิตนะแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อีกตั้ง
้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกษตรกรจะทำเดียวๆเนี่ยมันลำบากต้องมีการรวมกลุ่มกันรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเกษตรกรก็แล้วแต่วิสาหกิจชุมชนก็ตามเป็นสหกรณ์ก็ได้นะครับและครอบคลุมใครบ้างครอบคลุม
อืม ค่ะ
ผืนเกษตรนะครับแปลงใหญ่หกร้อยห้าสิบแปลงนะครับ มีข้าวมีพืชไร่มีไม้ผลพืชผักมีปศุสัตว์นะฮะมีประมงเลี้ยงปลานี่นะครับ
นี่ ค่ะ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นบ่อปลานิลแถวแถวพนัสนิคมชลบุรีนะคะเราสองคนไปดูมาแล้วปรากฏว่าการเป็นแปลงใหญ่ของเขาคือเลี้ยงบ่อใครบ่อมันนี่แหละเพียงแต่ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยต่างคนต่างมีบ่อแล้วเอามารวมกันเป็นพื้นที่ใหญ่
อืม ครับ อ่า
แล้วรวมเงินกันซื้ออาหารปลา
ครับ
เขาซื้อทีโอ้โหเป็นเป็นแสนแสนบาทอะแล้วคิดดูนะคะต้นทุนมันจะลดไปขนาดไหน
อ่า แล้วเวลาผลผลิตออกมานะครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเอาไปขายกันนะ
เออ
ก็ต้องมีการแจ้งกลุ่มให้ทราบแจ้งสหกรณ์ให้ทราบเพื่ออะไรเพื่อที่จะบริหารการตลาดบริหารราคาอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม
ต่อไปเนี่ยการทำเกษตรแปลงใหญ่นะครับเกษตรกรเนี่ย <coughs> คือคนที่จะเป็นผู้กำหนดราคาสินค้าเองสมัยก่อนคุณอาจจะเคยได้ยินพ่อค้ากำหนดราคาแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นเกษตรแปลงใหญ่ตามนโยบายของรัฐบาลท่านนายกเนี่ยต้องการให้เกษตรกรมีอำนาจในการ
เออ ต่อรอง
กำหนดราคาสินค้า
เอออยากขายเท่านี้จะซื้อไหมฉันมีเยอะนะ
เออ ยังวันก่อนผมไปนู่น <coughs> จังหวัดไปที่พบพระ
ค่ะ
ไปเจอเกษตรกรที่เขาปลูกลำไยเขาบอกว่าเออเขาชอบมากนะเรื่องนโยบายเกษตรแปลงใหญ่เพราะว่าทำให้เกษตรกรนี่สามารถกำหนดราคาเดี๋ยวนี้ลำไยที่พบพระขายไปที่ประเทศจีนนะ
อืม อืม
คนเกษตรกรเป็นคนกำหนดราคา
รู้สึกจะเป็นจันทบุรีนะ
เออจันทบุรี
อ่า
นะฮะเกษตรกรเป็นคนกำหนดราคาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นผลได้เลยนะฮะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่ให้นี่โอ้โหคุณรัชนี
ค่ะ อ่า ค่ะ
เหมือนจะให้เปล่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆว่ากู้ไปหนึ่งล้านนะครับอัตราดอกเบี้ยหนึ่งร้อยบาท
อืม โอ้
เท่านั้นเองนะฮะเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็รวมกลุ่มกันมากู้ได้นะคะแปลงใหญ่แปลงหนึ่งเนี่ยกู้ได้ไม่เกินห้าล้านบาท
อืม
ห้าล้านบาทดอกเบี้ยก็ปีละ ห้าร้อยบาท
ปีละห้าร้อยบาท
โอ้โห
คือรัฐบาลเนี่ยต้องการให้เกษตรกรนะครับเมื่อเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปประชุมหารือกันรวมตัวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ได้ทำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะมีอำนาจต่อรองที่สำคัญก็คือว่าทำให้มีพลังมากขึ้นลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตด้วย
อืม อืม ค่ะ จริงๆเอาไปใช้ได้สองกรณีนะคะเอาไปใช้เป็นทุนหมุนเวียนก็ได้นะคะถ้าใช้ในทุนหมุนเวียนเนี่ยจะต้องใช้เงินคืนภายในสิบสองเดือนแต่ถ้าเอาไปลงทุนนะคะเป็นเรื่องของเครื่องจักรกลเรื่องอะไรต่างๆนะคะก็ภายใน
ครับ อืม ครับ
สามปีนะคะก็จ่ายคืนจะจ่ายเป็นสามเดือนหกเดือนแล้วแต่ไปตกลงกัน
ครับ อ่านะฮะต่อไปเราจะเห็นอนาคตเป็นแบบนี้เป็นทิศทางนี้นะฮะเข้าใจว่าเกษตรกรทั้งหลายก็จะเริ่มมีการรวมตัวกันมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีแต่ผลได้นะครับที่เกิดขึ้นนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเป็นมติคณะรัฐมนตรีครม.เห็นชอบนะครับแนวทางการบริหารจัดการมันสำปะหลังฤดูการผลิตนะครับปี
นะคะ ค่ะ ค่ะ
สองพั ห้าร้อยห้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งหมดเนี่ยสี่โครงการด้วยกันคุณรัชนีครับ
ค่ะจริงๆแล้วมันสำปะหลังนี่จะเริ่มออกมานะคะตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะราคามันตกต่ำใช่ไหมคะ
อืม ครับ
วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เลยอนุมัติออกมาค่ะเรื่องของการลดดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรที่ปลูกมันอยู่แล้วเนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่น รายด้วยกัน
อืม
เป็นหนี้ธกสอยู่แล้วกู้เงินธกสอยู่แล้วนะคะจะได้รับการลดดอกเบี้ยลงร้อยละสามต่อปีค่ะ
ครับ อือ
ท่านมีดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่หักไปเลยค่ะ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะนะคะแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะลดหย่อนเงินต้นตรงนี้ได้รายละไม่เกิน แปดหมื่น บาทนะคะ
ครับ
อ่า
แล้วนอกจากนั้นนะครับก็มีการโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกมันสำปะหลังด้วยการใช้ระบบน้ำหยดอันนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีเป้าหมายกลุ่มเกษตรกรนะครับ หนึ่งหมื่น รายให้กู้รายละไม่เกิน สองแสนสามหมื่น บาทนะครับเอาไปทำระบบน้ำหยดโดยเกษตรกรเนี่ยนะครับก็จ่ายดอกเบี้ยเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยรัฐบาลชดเชยให้เป็นเวลาสองปีนะครับเป็นเวลาสองปีเอาไปทำระบบน้ำหยดเพราะศึกษาแล้วว่าระบบน้ำหยดเนี่ยจะเหมาะสมที่สุดในการที่จะทำให้ผลผลิต
อืม
มันสำปะหลังเนี่ยออกมามีคุณภาพ
แถวบุรีรัมย์เนี่ยนะคะมีเกษตรกรทำระบบน้ำหยดนี่เขาได้เยอะจริงๆนะคะเพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยมันต้องการน้ำอย่างสม่ำเสมอสังเกตถ้ามันแล้งนะสลัดใบปุ๊บหัวลีบเลย
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าหน้าฝนปุ๊บใบเขียวหัวโตเลยเออ
อืม นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับอ้าวอีกโครงการหนึ่งครับ
นะคะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการผลิตและการแปรรูปมันสำปะหลังนะครับอันนี้ก็คือเพื่อที่จะให้มีการแปรรูปนะฮะเป็นมันเส้นเป็นแป้งมันคุณภาพนะครับด้านหนึ่งก็คือเพื่อที่จะช่วยนะฮะไม่ให้มันมาล้นตลาดนะครับอันที่สองสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ
ให้กับเกษตรกรนะครับก็ให้กู้กับเกษตรกรถ้าเป็นจำนวนรายคนเนี่ยนะฮะไม่เกินหนึ่งล้านบาทแต่ถ้ามาเป็นสถาบันเกษตรกรนะครับไม่เกินยี่สิบล้านบาท
เพราะว่า ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็อยากจะกู้ไปซื้อเครื่องจักรทำลานมันอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะคะอ่า
ครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับโครงการยกระดับราคาให้สูงขึ้นก็คือรวบรวมมันสำปะหลังสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรนะครับแล้วรัฐบาลก็มีการชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้นะครับวงเงินกู้รวมกันก็
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะท่านนายกย้ำนะคะว่าการดำเนินโครงการใดๆก็ตามเนี่ยให้ติดตามผลด้วยทุกๆสามเดือนเป็นอย่างน้อยนะคะเพื่ออะไรเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยมาพิจารณาว่าเราจะทำต่อดีไหมถ้าทำแล้วมันประสบความสำเร็จก็จะได้ใช้ต่อไปค่ะ
นี่นะครับ อืม ครับ อ่า ครับอ้าวต่อไปฮะคุณรัชนีครับ
ค่ะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรนะคะวันนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตรจะสังเกตไหมคะทุกวันนี้เรากินผลไม้หรือว่าผักเนี่ยบางทีมาจากต่างประเทศนะ
อ่า
เออส้มลูกใหญ่ๆผักหัวโตๆกระหล่ำอะไรพวกนี้นะคะบางทีมาจากต่างประเทศ
หลายอย่าง ครับ อืม
ก็แน่นอนค่ะพรบตัวนี้นะคะจะคุ้มครองความปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคด้วยนะคะเป็นหลักเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ผลิต
อืม
นะคะแล้วก็ผู้นำเข้าด้วยนะคะ
ผู้นำเข้าผู้ส่งออกผู้ผลิตนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะคุ้มครองผู้บริโภคด้วยอย่างที่คุณรัชนีบอกนะครับหลักๆของพรบฉบับนี้นะครับก็ได้มีการกำหนดว่าสินค้าเกษตรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะนำเข้าหรือว่าส่งออกก็แล้วแต่จำเป็นจะต้องมีมาตรฐาน
อืม
นะครับมาตรฐานนี่มีสองแบบนะคุณรับรองใบรับรองเนี่ยนะคุณรัชนี
ค่ะ
มาตรฐานโดยบังคับนะครับก็จำเป็นต้องมีกับสำหรับสินค้าเกษตร
อืม ค่ะ
นะอีกมาตรฐานหนึ่งก็คือมาตรฐานเกี่ยวกับการความสมัครใจ
ค่ะ
มาตรฐานความสมัครใจนี่ก็เป็นเป็นความหลากหลายนะครับอย่างเช่นมาตรฐานฮาลาลนะฮะ
เออ
ไม่ได้บังคับแต่ว่าถ้าใครจะทำก็เป็นเป็นเรื่องดีที่จะสามารถสร้างตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นให้กับสินค้าเกษตรของตัวเองด้วยใช่ไหมครับนี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะมีลูกเล่นมากขึ้น
แล้วก็ ถ้าประเทศไหนที่ทำการ ค้าขายกับเรานะฮะมีผู้นำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศต่างๆที่เขามีมาตรฐานแบบนั้นอยู่แล้วใกล้เคียงกันอยู่แล้ว
อืม
เราก็มีเขาก็มี
อืม
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจละเอียดยิบใช่ไหมฮะ
อืมโอ้ถ้าตรวจละเอียดยิบนะสินค้าเกษตรอ่ะมันเหี่ยวไง
ก็ มันเสียเวลา อ่า
โอ้รอขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่เขาก็ตรวจมาจากประเทศเขาแล้วเอานำเข้าเอามาตรฐานเราตรงกันใกล้เคียงกันทัดเทียมกันก็ให้เขาเข้ามาได้เลย
ใช่ ครับก็ดูแต่ว่าไม่ถึงกับว่าโอ้โหต้อง
นะคะ ปล่อยปละละเลยนะเออ
เป๊ะปะขนาดนั้นแต่ถ้ามีความแตกต่างกันเยอะก็ให้อำนาจหน่วยงานที่ออกใบมาตรฐานอย่างเช่น
ค่ะ
กรมข้าวก็แล้วแต่ปศุสัตว์ก็ตามเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์เนี่ยก็สามารถไปเจรจากับหน่วยงานนั้นๆในประเทศนั้นๆได้เลยนะฮะเพราะว่าต่อไปเนี่ยนะครับใบออกใบรับรองมาตรฐานต่างๆเนี่ยนะสมมุติว่าข้าวก็กรมข้าว
อืม ค่ะ
สามารถออกได้ปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ออกได้
อืม
แทนที่จะว่าจะต้องมีผ่านคณะกรรมการผ่านคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมครับ
อืมค่ะเช่นเดียวกันนะคะมาตรฐานสินค้าเกษตรก็เหมือนกับสินค้าอุตสาหกรรมนะคะซึ่งทุกวันนี้นะคะเราก็แหมใช้กันเยอะมากเครื่องใช้ไฟฟ้านำเข้าอะไรพวกนี้วันนี้ก็มีร่างพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมออกมาก็เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
และก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนที่จะผลิตนวัตกรรมใหม่ๆเวลาไปขอใบอนุญาตโอ้โหไปหน่วยงานนั้นต่อด้วยหน่วยงานนี้กว่าจะจบกว่าจะสิ้นนะคะอันนี้เนี่ยจะทำให้รวดเร็วขึ้นนะคะเดิมทีเนี่ยเห็นว่าใช้เวลาตั้งเกือบปีนะ
อืม ครับ โอ้
กว่าจะได้มาตรฐานมาแปะเอาไว้เนี่ยนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเท่านั้นนี่ก็ทำให้สินค้าใหม่ๆเราเกิดได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะคะ
แล้วก็มีบทลงโทษอะไรต่างๆตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีอยู่แล้วถ้าหากว่าเป็นสินค้าไม่ได้มาตรฐานเอามาจำหน่ายนะครับก็อย่างที่บอกไปนะท่านผู้ชมครับว่าพรบมาตรฐานสินค้าเกษตรก็แล้วแต่พรบมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรมก็ตามนะครับออกมาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
อ่า ค่ะ ดิฉันชอบอันหนึ่งมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยนะคะใบอนุญาตจะมีอายุนะคะคุณผู้ชมคะ
ฮะ ครับ อืม
จะมีอายุห้าปีนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้แล้วตลอดชีพเลยนะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาถ้าได้ใบอนุญาตแล้วเกิด คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ได้ใบอนุญาตเนี่ยเสียชีวิตไป
ครับ
ทายาทเนี่ยสามารถสืบทอดได้แต่ต้องไปขออนุญาตภายในเก้าสิบวัน
อืม
นะคะถ้าพ้นจากนั้นก็ถือว่าสละสิทธิ์ต้องไปเริ่มใหม่นะ
ครับ อ่าท่านผู้ชมฮะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบนะครับให้บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับหรือว่าปตท.สผ.
แล้วก็บริษัทในเครือที่มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และการจัดตั้งนะครับการร่วมทุนกับบริษัทในเครือหรือว่าบริษัทที่ไปร่วมทุนในกรณีต่างประเทศคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจากกรณีที่ปตท.สผ.เนี่ยไปลงทุนสำรวจนะฮะขุดเจาะในฐานะที่เป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจของไทยและอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม ค่ะ
ที่ประเทศพม่าและปรากฏว่ามีผู้ร่วมทุนเนี่ยนะครับสี่บริษัทด้วยกันก็มีปตท.สผ.มีเชฟรอนนะครับมีบริษัทในพม่ามีไทยแคสนะครับ
อืม ค่ะ
สี่บริษัทปรากฏว่าในสี่บริษัทเนี่ยมีหนึ่งบริษัทครับคือเชฟรอนเนี่ยเขาอยากจะขายหุ้น
เออ
ทางปตท.สผ.ปตท.ก็เห็นว่าเอ้าถ้าเรายังลงทุนต่อแล้วรับซื้อไว้เนี่ยมันก็
ก็ถ้าจะคุ้มใช่ไหม
มันคุ้มนะครับแต่ว่าถ้ารอเสนอคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจผ่านไปมติคณะรัฐมนตรีมันไม่ทันเวลาสามสิบวันที่ทางผู้ขายเนี่ยเขาต้องการ
แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ
คำตอบ
เขาจะขายภายในสามสิบวัน
เขาจะขายในสามสิบวัน
วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เลยให้ยกเว้นหลักเกณฑ์นี้
ก็ยกยกเว้นเลย
อ๋อทำได้เลยแล้วก็จะเป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นเกณฑ์สำหรับบริษัทอื่นๆที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยอืม
นะครับ ถูกต้องครับ รัฐวิสาหกิจอื่นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์กรณีแบบนี้ก็สามารถเอาหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ แม่วันนี้น่าสนใจทุกเรื่องเลยนะคะก็สามารถติดตามกันได้ทุกวันอังคารนะคะกับเดินหน้าประเทศไทย
อ่า ครับ ครับ
นะคะ
เอาละท่านผู้ชมฮะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ก้อนนี้ทั้งก้อนเดี๋ยวแม่จะทานคนเดียวก็เกรงใจนะครับ
<laughs> ค่ะ ลาก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยแจกจ่ายกันทีมงานเราเยอะ
ก็ทานเผื่อท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้าทานก็อยากไปอยากทานก็ไปงานนะ
ค่ะ ใช่เริ่มวันนี้แล้ว
มหกรรมสมุนไพรนะครับที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีนะวันนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ